สมบัติ เมทะนี เสียชีวิตแล้ว กินเนสบุ๊คบันทึก รับบทพระเอกมากที่สุดในโลก นับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิง ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับการสูญเสีย แอด สมบัติ เมทะนี ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง และพระเอกตลอดกาลไปอย่างกระทันหัน ในวัย แปดสิบห้า ปี ท่ามกลางความเสียใจของทั้งลูกหลานในวงการและแฟนๆ ด้านกาญจนา เมทะนี ภรรยาแอดสมบัติ ได้เปิดใจถึงนาทีพบร่างสามี ระบุสามีวัย แปดสิบห้า ปี เสียชีวิตช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างสงบ ที่บ้านพักซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด โดยพบร่างไร้วิญญาณบนเตียง ราว หกนาฬิกา ทั้งนี้สมบัติ เมทะนี เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทย ผู้ชนะเลิศรางวัลตุ๊กตาทอง และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง นอกจากนี้ กินเนสบุ๊กยังบันทึกไว้ว่า เป็นนักแสดงที่รับบทเป็นพระเอกมากที่สุดในโลก โดยแสดงเป็นพระเอกถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง สมบัติ เมทะนี เกิดเมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ อายุ แปดสิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี สมรสกับกาญจนา เมทะนี เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มีบุตรด้วยกันคือ สิริคุป เมทะนี สุธาไทย เมทะนี เกียรติศักดิ์ เมทะนี สัตวัฒน์ เมทะนี และพัสวุฒิ เมทะนี การศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์วิทยาเขตคลองหนึ่ง รางวัลศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นที่น่าเสียดายและน่าอาลัยยิ่ง ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของพระเอกในตำนานอย่างคุณสมบัติ เมทะนี และขอดวงวิญญาณของคุณสมบัติ เมทะนี จงไปสู่สุคติภูมิ